สี่หกสี่หกห้าหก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  สามสามหก
ไปแม่ไปไปแม่
ทางนี้ทางนี้ ได้
ตกบนถนนนี่
ถ่ายติดเจ้าหน้าที่
ให้ตัวนี้เข้าหันเข้าไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรหรอก ไม่หันนะ
เนี่ยเขาจะเดินมาตรงนี้แน่เลยเหนือเดินว่าน่ะ
ตรงนี้มันชันฮะตรงมันขึ้นนี่อยู่แล้ว
ขึ้นสะพานใช่ไหมคะ
ใช่
เราเดินอ้อมได้ไหมคะอย่างนั้น
กลัวอยู่ฮะเนี่ย
กลัวมันจะ
ไม่มันอยู่ในระยะนั้น
ระยะชาร์จ
นะ
อ่ะถอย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 